อยากถามค่ะ ถ้าไหว้พระสวดมนต์จำเป็นต้องจุดธูปไหม คือทุกอย่างนะโยม ถ้าโยมเข้าใจเรื่องจิตนะ เรื่องภายนอกนี่จะจุดหรือไม่จุดก็ได้ โยมไหว้พระสวดมนต์นี่ จิตใจให้เป็นสงบเป็นสมาธิ อันนี้คือเป้าหมายหลัก โยมต้องเข้าใจแบบนี้นะ เรื่องของพิธีกรรม เรื่องของสิ่งบูชาอะไรต่างๆ มันเป็นเขาเรียกอามิสบูชา ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้าจิตใจเราสงบแล้ว และจิตใจสงบเป็นสมาธิเนี่ยนะ มันทำได้ตลอดเวลาโยม ใช่ไหม มันทำได้ตลอดเวลา ถ้าเราจะต้องจุดธูปจุดเทียน เราก็ต้องจุดตลอดเวลาเลยใช่ไหม เออ นั่นยังไม่จำเป็นนะโยมนะ จะค่อยเข้าใจเรื่องจิตให้ดี พระอาจารย์จะเน้นเรื่องจิตนะ เพราะสุดท้ายเนี่ย ไม่ว่าจะทำบุญทำทานรักษาศีลอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายมันเพื่อการพัฒนาจิต และพระอาจารย์ก็จะสอนให้ง่ายที่สุดในการพัฒนาจิต โดยการที่พาจิตสู่สมาธินะ ให้เป็นสมาธิ ให้เกิดสติ ให้เกิดปัญญาสามอย่างเลยนะ สติ สมาธิ ปัญญา นี่นะ จะได้ผลสูงสุดได้ดีที่สุด